ดีครับตอนนี้เราจะเข้าไปไหว้พระที่วัดไข่สีครับที่ตาเบองตาเืองอะไรล่ะยางซาฉางสางฉางซานะครับที่วันนี้มีอายุ1 1 1 0 0อปีนะครับในทางงงนะครับนี่พี่น้องเราก็วันนี้วันที่29เามีสังครับวันวันนี้เป็นวัดโบราณนะครับก่อนเข้าก็ต้องมีการเสียบัดเสียบัทก็ไปไหว้พระนะครับตอนนี้ก็พี่น้องเราก็มายืน โอเคท่านไหนยังไม่ถึง65มารับตั๋วครับเชิญครับข้าขงหน้าครับข้างหน้าไปเลยครับใครเกิน65นี่ก็ต้องเสียบ,บนะยานเลยแล้วสองโมงครึ่องออกมาเจอกันตรงนี้นะครับนิรักตั๋วเครองบินใช้พาสปอร์ตเข้าไม่ถึง65ไม่ต้องใช้ใช้บัตรเข้าครับ ไม่ถึง65ใช้ปัดเท้าอายุ65แล้วขอพาสปอร์ตข้างใบนะครับมี ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์นะคะ รุนพัฒนแล้วรุ่นพัฒน์ป่ารุ่นพักแล้วไปไหว้พระ ตอนนี้รับแรกเขาว่าจะไม่พอดีนะครับจะม,มีมีหานอยู่ค่อนข้างนะครับมาน,นะมานี่ับ ขม่คบนนนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นมังกรเ้าตัวมาอยู่ข้างลา่างที่กําลังโยนใส่เหรียญก็จะเข้าปากมังกรนะครขอให้ชอบกินตลอดท,ทั้งปีนะครมีทั้งไหนมีเหรียญน,นะสามารถโยนใส่ปากมังกรได้นะครับมังกร Thank you <coughs> for watching and see you <coughs> in the next video. ถ้าประตูหลังได้นะครับไม่ต้องเดิดนอ้อมครับเขามีประตูหลังเตินถ้าลุออกไปได้นะครับมีทั้งหมด3วิหารนะครับไหวเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาประตูตั้งข้างที่เป็นประตูเล็กๆนะครับ ไปไหว้พระสังกัจจายน์นะครับ 嗯。 ประสิเมตรตรนะครับริเมตรไกับใบทธยะเมตรนะครับขายผูกอ่าแล้ว

Yeah. มาตรงไหนครับครับ 说明。 cho bà bài. สวยอาคารนี่สวยครับเป็นลายๆประดิษฐ์ครับ